นี่อะไร
ลุงเพชร
แล้วเนี่ย
โตโน่
นี่
เฮ้ย
ไม่ใช่เจียวไม่ใช่เจียว
ไม่ใช่เรื่องไข่เจียว
นั่นไข่เจียวกูจะมีเมียแล้วเพื่อน
ไม่ไฟเจียว
ลูกพอง
อ่ะ
สวยวันนี้จะมีใคร
ดอกไม้ธูปเทียนชุดละ10 บาทนะครับก็นมัสการไอ้ไข่วัด
เอ้ยไอ้ไข่ไหนเนาะไม่เล่น
อะไร
อย่า
ได้จะเอาเธอลงอยากให้เธอรัก
อย่า ชบา
เธอลง
ชบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ห้ามกูเลย
ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
โอม
ชบาเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ยลูกไอ้พ่อเฮีย กูว่าแล้วมึงกระซิบลูกมึง
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เบลถุงเท้าเลอะเดี๋ยวแม่ว่าอีกเห็นไหมเนี่ย
หน้ากูเป็นไงบ้างไอ้บิ๊ก
หน้าอะไรเนี่ย
อาสตินอาสติน
ชบาเนี่ยมาทุกวันลืมรู้เปล่า
พาไปเรื่องผู้หญิงแล้วชบา
เออ
ชบา ฉันคิดกับชบาเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น
เขาไม่ได้มาหาเองหรอกเขามาหาข้า
เอ้ยใช่หรือเปล่า
จริงๆชบาเขารักกู
มาหาตัวเล็กหรือเปล่า
เอ้ย
แล้วชื่ออะไรเนี่ยไพวันนี่อะไร
ลุงเพชร
แล้วเนี่ย
โตโน่
นี่
โอ้ยชื่อโตโน่ด้วยคุณ
ชื่อโตโน่
โตโน่
ชอบว่าผู้หญิงอ่ะ
ชอบเปล่า
ไม่
นี่ไม่ชอบเลยแล้วชอบใคร
รีบปล่อย
ที่ปล่อยก็ผู้หญิงเหมือนกันนะ
ลูกพอง
แต่ชบาฉันไม่คิด
เออ
แต่ถ้าเขามาหาแกก็ดีฉันจะเปิดทางให้และอีกอย่างหนึ่งนะชบาเนี่ยนะมาทุกวันเลย
เฮ้ยเขามาหากูเดี๋ยวกูเคลียร์เองมึงเชื่อกูเถอะ
ไม่รู้เป็นอะไร ขอให้เป็นแบบนั้น นะ แล้วมาแล้วเล้าเหลือซะด้วยที่ชบาเนี่ย
ตื่นเต้นนะสิ ฉันสวยยัง
เออเข้ามาเลย
เฮ้ยมันยังไม่ได้เรียกเลย
กูเคยเล่นเรื่องเนี้ย
มึงก็เล่นบ่อยไป
อย่าเถียงกู
รู้มากซะแล้วถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปเลย
เข้าเลยเข้าเลยมาทุกวันเลยไม่ต้องเรียกไปเลยไปเลย
อย่าเสียงดังนะ
ย่องย่องย่อง
เดี๋ยวผู้ชายตกใจ
ย่องเข้าไป
ค่อยๆไป เลยค่ะอย่าเสียงดังนะคะเดี๋ยวผู้ชายหนีค่ะ
เบาๆนะเบาๆนะ
เบาๆนะพี่
ระวังนะจะมีคนแอบมาจับมึง
นี่ มึงไปบอกเขาทำไมเนี่ย
ผายกูเคยเล่น
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
มึงเชื่อกูเถอะเล่นเหมือนกันทุกคืน
มึงรู้มา
จับตัว
ชบา เฮ้ย
ไม่ใช่เจียว
อะไร
ไม่ใช่ นั่นโอ้โหแล้วแก้ยากด้วย
ไม่ใช่เรื่องไข่เจียว
นั่นไข่เจียว
มีไข่เจียวด้วยเหรอ
โอ้ย
เนี่ยแล้วเดี๋ยวแม่มันด่าก็มาโทษกูอีก
ไอ้นี่ก็ไวเหลือเกินนะ
ไอ้หนูต้องไอ้หนูทำยังไงก็ได้ให้คนข้างหลังหยุดร้องทีลูก
ชบา
พี่ไพวัน
เป็นสาวเป็นแซ่เข้ามาในบ้านเลยนี่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเสียหายไปแล้วเนี่ยนี่เลย
ก็เป็นพี่ไงก็รู้ว่าเป็นพี่ฉันก็เลยเข้ามาหาไง
ก็ใช่เป็นพี่ไงฮะ ชบา ปกติมารอหน้าบ้านมาเรียกวันนี้ดุ่มเข้ามาเลยมันน่าเกลียดรู้หรือเปล่า
นี่ฉันมาหาพี่ทุกวันนะพี่ยังไม่ชินอีกเหรอ
ใช
พี่ต้องชินได้แล้วนะ
่
ชินจนน่าเบื่อแล้วตอนเนี้ย
นี่อ๋อน่าฉันจะไม่มารบกวนบ่อยๆแล้วเพราะว่าวันนี้ฉันน่ะรวบรวมความกล้าแล้วฉันจะมาปรึกษาพี่ให้ได้เลยว่าฉันน่ะ
มีอะไรเนี่ย
ฉันอยากให้พี่
รวบรวมความกล้าไอ้ทุกวันมานี่คือไม่กล้าเลย
ไม่กล้ายังไม่กล้าจ้ะวันนี้กล้าที่สุดแล้ว
กล้าอะไร
คือฉันอยากให้พี่ช่วยดูให้ฉันหน่อยว่า
ดูอะไร
ฉันชบา ใหญ่ยังอะจ๊ะ
นี่
บึกบักบึกบักดีจังเลย
ใหญ่อะ
น่าเกลียดพูดอะไรหมายถึงว่าอะไรเนี่ย
ชบานี่น่าจะ
ก็
ตัวใหญ่โตหรือยัง
โคตร
ใช่ก็หมายถึงตัวฉันนั่นแหละ
พูดสกำกวง โตเป็นสาวแล้วกำกวง
กำอะไรนะ กำกวง ไม่ใช่กำกวง
<laughs> กำกวง เออนั่นแหละมันก็โตเป็นสาวแล้วสมที่แบบ ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ
เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม
เออทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันชบาพอจะมีผัวได้หรือยังอ่ะพี่
เฮ้ย
พี่สองคนพร้อมแล้วชบา
เอ้ย
เฮ้ย
เขาไม่ได้เสนอมึงเลยเนี่ย
ชีวิตมึงเนาะนึกจะทำอะไรก็ทำว่ะ
ขอบคุณพี่วีนะคะ
ใช่ไหม พากันมานี่อีกแล้ว
ไม่ได้ชื่อชะแมป
ชื่ออะไร
ชะมด
โอ้โห ชมดรูปร่างอย่างก็
ทำไม
หมูป่า
เดี๋ยวเคลียร์เองเขามีอะไรมาหากูเชื่อกูดิ
จริงนะกูโขเปิดทางให้ชบา
เออ
สรุปฉันมีแฟนได้ยัง
โตเป็นสาวก็จะมีความรักเลย ถ้าเกิดพี่มองดูก็มันก็มีได้แล้วทำไมไปรักใครชอบใครเขาไว้อะ
จริงนะคือว่าฉันน่ะก็โตเป็นสาวก็เริ่มมีความรักแอบชอบผู้ชายอยู่คนนึงแต่ว่าไม่กล้าไปบอกเขาอ่ะ
แอบชอบผู้ชาย
ใช
จะมีแฟนแล้วว่างั้น
่
แล้วจะมาบอกพี่แสดงว่าพี่ต้องรู้จักสิ
ก็ผู้ชายคนนั้นน่ะเขา พี่น่ะรู้จักดีเลย
เฮ้ย กูรู้จักด้วย
กู
เอาไม่มึงก็นี่โตโน่แน่
มึงเชื่อกูเถอะกูแน่นอน
อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ฉันมาหาพี่ทุกวันขนาดนี้ผู้ชายคนนั้นก็ต้องอยู่ใกล้ๆพี่นั่นแหละ
กูจะมีเมียแล้วเพื่อน
We find go.
อ้าวเวรละ
ลูกพ่อ
เอางี้นะบอกพี่มาเลยเดี๋ยวพี่เป็นพ่อสื่อให้
พี่ไพวันคือว่าถึงแม้ว่าฉันจะรวบรวมความกล้ามามากแค่ไหนแต่ว่าฉันน่ะก็เป็นผู้หญิงอยู่ดีฉันบอกพี่แบบอ้อมๆได้ไหมจ๊ะ
ฮะ ไม่กล้าบอกตรงๆจะทำไงจะชี้
ใช่แล้ว ฉันขอชี้ให้พี่ดูได้ไหมเพราะว่าเขาอยู่แถวๆนี้แหละไม่
ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ชี้
มึง
ไกลไม่
เลย
ยืนแอคเลยยืนแอคเลย
ไกลหรอก แต่ว่าฉันชี้แบบอ้อมๆนะเพราะว่า
เดี๋ยวพี่เป็นผู้สื่อให้เลย
ฉันเขินอ่ะ
เริ่มตรงไหนมา
เดี๋ยวขอเริ่มจากตะป๊อกก่อนเลยแต่ว่าไม่ใช่นะ
ทำไมอ่ะ
ขาบวมๆแบบนี้ไม่น่าไหวแล้วจ้ะนู่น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 
ขาบวมแล้ว
เนี่ยขาบวมๆอย่างเงี้ยแถวบ้านกูมะเร็งทุกคนเลย
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่น
ไอเวน
หยอกหยอก
นู่นนู่นนู่นพี่เขาไปนู่นแล้วนู่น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 เดินไปนู่นแล้วนู่น
เริ่มมาจากตรงนู้นเลย ไล่เข้ามา
ผายม้าดีดมั่งวิ่งรอบเชียว
เฮ้ยไม่เขาชี้
อยู่ตรงแถวเนี้ย
เฮ้ย ไอ้ลูกเพชร
กูชื่อลุงเพชร
เออ มึงนี่ชบา
พี่
ชอบไอ้ลูกเพชรเหรอ
ไม่เอาหรอกจ้ะ
ทำไม
หน้าเหมือนจิ้งเหลนเลยอะไม่ชอบ
แต่งหน้าเหมือนจิ้งเหลนไงวะเนี่ย
จิ้งเหลนไวนะ
<laughs> นี่ไม่ใช่ไอ้ลูกเพชรแล้วใครอะ
ไม่ใช่พี่คนนี้แล้วก็ไม่ใช่ตัวเล็กนี้ด้วย
อะแล้ว
คนที่ชบาชอบก็คือพี่ไพรวันนั่นแหละจ้ะ
ใช่จ้ะ
ชบา
ฉันชอบพี่
หาเรื่องลงนรก
ชอบมาตั้งนานแล้ว
คือพี่ก็เอาจริงๆนะพี่ก็รักชบาเหมือนกัน
จริงเหรอ
แต่ เดี๋ยวแต่มีคำว่าแต่
ไอ้บิ๊กลูกมึงเป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย
กำลังฟิตไงกำลังฟิต พี่รักชบาเหมือนน้องสาวคนนึง
แต่ฉันไม่ได้รักพี่แบบพี่ชายอ่ะ
รักยังไงอ่ะ
ฉันไม่ได้รักแบบพี่ชาย
โอ้โหรักแบบไหน
ฉันอยากได้เป็นผัวเมียไง
อุ้ยเป็นสาวเป็นแซ่พูดจาน่าเกลียด
ไม่ได้หรอกพี่จะรักฉันไหมเนี่ย
กลับบ้านไปเลยชบาถ้าพูดแบบเนี้ย
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจก
บ่นอะไรอ่ะ
เป็นคน
ชบา
สวยและยังน่ารักอีกโดยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน
แมวหรือยีราฟ
คนใดที่มองผ่านตาเพราะวาสนาเขาไม่ได้ผูกมัน
ชบา
ชีวิตที่ไม่มี
พี่ไม่เล่น
มันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
สวยก็ไม่ได้เถียงแต่ไม่ชอบ
ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ด
ทำไม
เด็ด11รู้น้องเด็กเกิน
นับเลขเกินเหรอ
หนุ่มไหนชอบก็เชิญสิเอาเลยจ้า
หยุด ชบา
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
มึงพาเด็กหยุดชบาบอกให้หยุดบอกให้หยุด อย่าบังคับจิตใจพี่นะ
ดอกไม้ธูปเทียนชุดละ10 บาทนะครับก็นมัสการไอ้ไข่ว่า
เอ้ย ไอ้ไข่ไหนเนาะ
แต่งตัวเหมือนลูก
เจ็บไหม
ไม่ เจ็บ
ทนซะด้วย
โอ้ จะชุบตัวในคาถาคุณเพชรที่เธอมาห่วงแม่นี่เธอมาเป็น
เพลงใครวะ
เพลงคนตาย
ออมรักกูออมรักกูชอบกูให้จงมีแต่กูไม่ให้เธอหันมอง
ไม่ต้องมาเป่า
จะเลิกน่ารักที่มู แม่มจะได้ทำใจจะเลิกน่ารัก
ไม่เล่น
เมื่อไร
อย่า
ได้จะเอาเธอลง
อย่า
อยากให้เธอรัก
ชบา
เธอลง
ชบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
ไม่ห้ามกูเลย
ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ได้ไหม
ชบา หยุด
จะตอบตกลง
หยุดบอกให้หยุด
ไม่รัก
สองทีแล้วนะเจ็บไหม
ไม่เจ็
โอ้ยทนมือมากเลย
ร้องเพลงก็ไม่ชอบ
ชบาเหนื่อย
คาถาก็ไม่ชอบ ถ้าอย่างนั้น ชบาจะเล่นของเลยนะ
เอาเลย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 
ชบาเล่นอะไรเนี่ย
จะเจอแน่
ชบา
โอ้
อย่า
มาเลยก็เก๋ รักหนูหลงหนู
เขาบอกเรียกใครวะนะ
เรียกตัวอะไรวะเนี่ย ชบาอย่าเรียกจะตกอีก
ลิเกใหม่ๆมาอยู่นี่เสียคนทุกคนเลย มาบ้าอยู่กับพวกเราเนี่ย
เขาบ้าอยู่แล้ว
อุ้ย บ้าแต่ก็น่ารัก โอ้
ชบา พากลับไป
เมตตา
ชบา
มหา นิยม จะเป่าพี
มึงกระซิบอะไรลูกมึง่
ยา
กระซิบอะไร
พอหา
วางของให้ดี
งตาคมให้หลงนิยมรักใคร
ชบา
โอมเพียง
ชบาเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยออกยัง
ออกยังอ่ะ
โอ้ยลูกไอ้พ่อเฮีย
กูเตะเข้าไปข้างเลย
กูว่าแล้วมึงกระซิบลูกมึง
กูให้ไปตี
มึงกระซิบลูกไม่นะ
ออกยัง
ฮะ
ออกยัง
ออกตั้งแต่ไอ้นั่นเขาเตะแล้ว
นึกว่าของขึ้น
เพียงที่มังปะทอ
ชบา
เย็นตลอดไปถึงลำไส้
เฮ้ย
ใจที่แข็งแรงให้แรงเพียงใดจะเป่าให้ใจที่อ่อนแออ่อนแอ
น่าเกลียด ไม่สยิวเลย
เพียง
เฮ้ย
ที่มังปะทอยอมให้กอดต้องรงน้องแน่เจ็บใจที่พี่ชายไม่แล
ชบาร้อนนะ
เจ็บใจแท้หลวงพ่อช่วยทีเป่าที่ไรก็ไม่เพ้อเพลินเอาเป่าหลวงพ่องั้นจนเมื่อหน้านี้
เล้าหรือซะด้วย ต้องเป่าอ่ะ
เป่าลายเพียงจนเสียงไม่มีคาถาเรานี้ข้าจะเสื่อมมนต์คลัง
หยุด
เพียงที่มังปอดหนักไหมเนี่ยเพียงที่มังปอดไม่รักไม่หรอเพียงที่มังปอด
เป่าด้วย
เพียงเพียงเพียงที่มังปอด
โอมเพียง
โอ๊ยเจ็บแล้วนะ
เป็นไง ฮะ เจ็บแล้วใช่ไหม
ต่อไป ขนาดเตียวเซียน
หัวใจ ไปหาน้องเจน
โอ้โห
จะมาให้เห็น
ของจริง
เพราะไม่ อยากเว้นช่องว่าง
ไป
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ตายแน่เจนตายแน่
อะไร
เดี๋ยวนี้เขาหยุดแล้ว
โอ้โหเป็นคนดีแล้ว
ไอพ่อพระ
ยังนะ
พี่ทำเป็นมา
ชแมป
หายห่างน้องอยากเคียงข้างกับพี่ เอารักมาให้ ผู้ชายในฝันให้พี่มาฟัน ขอ
ชบาเป็นสาวเป็นแซ่
ตีซะแรงเลย
ชบากลับไปเถอะ
ชอบเล่นแรงๆเหรอ ไม่กลับหรอก
นี่ มายั่วยวนนะ
ไม่รักฉันเลยเหรอนะ
ไม่อยากจะฟังของฟรีเพราะตัวพี่นี้มันไม่ฟิน
ไม่ชอบ
มันไม่ชอบอ่ะ
ทำมาสะดีดสะดิ้น
ตามองอะไรอ่ะ
อะไร
ตามองอะไรไม่มองหน้าเลย
มาทำผิดศีล บัดสี
ไม่รักฉันหน่อยเหรอ
ถ้าดื้อด้าน
ทำไมล่ะ
ทำได้เฮ้ย
ไม่ฉันรักพี่
จะ เอาไม้ ไล่ตี
ไอ้วัน
พี่ทำอะไร
มึงเชื่อกูนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวกูรออยู่ข้างบนมีอะไรส่งมากูจัดการเอง
เออมึงเตรียมไม้ด้วย
เออ
จะรักฉันไหม
จะทำอะไรอ่ะ
ไม่รักใช่ไหม
สมมติ
งั้นฉันปั๊บแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวชบาชบาโอ้โหชบาชบา ชบา ชบา ชบา
โอ้ยจะอ้วน
โอ้ย มาพี่เอง
ชบาหน้ามืดแล้ว
ให้มันเร็วๆหน่อยดิ
ชบา ชบา
ตากำลังลาย
ชบา
มาจับไว้ที่
นี่ เอ้ยชบาไป นี่โอ้โหมึงช้าไปไวหน่อยสิวะ
มึงให้มันเร็วๆหน่อยดิวะ
ไวหน่อยชบาโอ้โห ชบา เฮ้ยโอ้ย
เสร็จกูแน่
เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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  อย่า เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ไอ้เบล ถุงเท้าเลอะเดี๋ยวแม่ว่าอีก เห็นไหมเนี่ย
หน้ากูเป็นไงบ้างไอ้บิ๊ก
หน้าอะไรเนี่ย
มึงดู
หน้า
พอง หน้าอะไร อะไรกระซิบอีกแล้ว
หน้าอะไร
หน้าอะไรลูก
อาสติน
มึงนะนะ มึงนะนะ
เอาไม้มาชบา
พี่ไพวันจะทำอะไร
ไป
จะตีไง
จะตีฉันเหรอ
ใช่เอาไง
ช่วยด้วยผัวจะตีเมียนะจ้าช่วยด้วย
โอ้โห ชบาไปตามตัวเล็กตามไป ชบากลับมา